พื้นดีมาก
สวัสดีครับตอนนี้
ผิวหน้าเจ๊จะรู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย
ก็
ดีมาก
มากินนมกันเสร็จแล้วก็มาไหลกันต่อที่
ตอนนี้แหละ
ร้านโมลานะครับ นี่เราพร้อม
เคยได้แต่ก็
เรา โชคดีมากที่ว่าเราได้มากิน
เหมือนไอ้คนนั้นเลย
อย่าเพิ่งใส่มานะ
เหล้า กับซุปตาคนหนึ่ง
คืออะไรนะ
ที่ผมกำลังติดตามเขาอยู่ ปลื้มมากเลยครับที่ได้มากินเหล้ากับเขานี่ครับคุณแพนเค้ก
สวยนะ
สวัสดีค่ะชื่อแพนเค้กค่ะ
เกลียดมาก
แล้วก็มากินกับ เจ๊ต้องเห็นไหม
มาโป๊ะไฟเนาะ
ตรงนี้สวยมาก พร้อมกับชะนีเกตอยู่ไหน อันนี้ไม่ต้องส่องนะ รู้สึกโอเคมากครับวันนี้มากินเหล้ากับซุปตา ติดตามโซเชียลเขา
ติดตาม Socialcam ได้นะคะแล้วก็
แต่หน้าคุณมากเลยอ่ะ ชอบหน้าเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้เท่าไหร่
อินสตาแกรมนะคะนภัสนะ add กันมาได้นะคะ คุยกันได้เนาะทาง
รูปเนี้ย แรก
ไลน์ก็ได้ค่ะ เจอกันเจอกันบ๊ายบายค่ะ
ไหนอ่ะใครให้นะค่ะหน้าก่อน บายบายค่ะเจอกันนะติดตามด้วยนี่จะต้อง
ก็เบาๆนะครับวันนี้ก็มากิน
จบปะงานเนี้ย
มาดื่มเหล้ากับซุปตาหลายๆคน
ปากอะ
วันนี้ก็จะเป็นแก๊งซุปตา
เฮ้ยคนนี้เลยวะชอบมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เกต
ก็โอเคนะครับปลื้มมาก
เกต
หอมมาก
เดี๋ยวนะขอตัวไปกินเหล้าก่อน
อีเกต คนชื่อแบงค์มันเคยเห็นหน้าปะ
ใช่ใช่ใช่รู้ได้ไงอ่ะ